สวัสดีครับพบกับท่านของ Re-Fav ครับวันนี้เราจะมาพูดถึง Audio Interface กันนะฮะหลายๆท่านอาจจะ มีความสงสัยนะฮะเกี่ยวกับ Audio Interface ที่ มันแยก track ได้หรือแยก track ไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะอาจจะมีความสงสัยตรงนี้ผมก็เลยแบบทำคลิปเหมือนคุยกับน้องๆหลายคน Audio Interface ตัวนี้มันแยก track ได้หรือเปล่าหรือแยกไม่ได้หรืออะไรบางคนอยากจะอัดเสียงที่เป็น เช่นมี Audio Interface ตรงนี้ผมมี Neva Uno นะ Neva Uno นี่ทำได้อยู่แล้วนะฮะก็คือสามารถที่จะแยก track ออกจากกันได้คือไม่อัดรวมกันว่างั้นเถอะนะก็คือตัวนี้ถ้าเราต่อไมโครโฟนเองผมมีเดี๋ยวต่อไมโครโฟนตัวหนึ่งนะเข้า XLR ช่องแรกนะฮะของ Neva Uno นี่มองเห็นไหมตัวนี้มันบัง แล้วก็อีกช่องหนึ่งโอ้ อีกช่องหนึ่งจะเป็น ของกีตาร์หรือแล้วก็แล้วแต่นะเดี๋ยวเราจะต่อไปกีตาร์แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปด้วยประมาณนั้นนะก็เดี๋ยวจะแยก track ให้ดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะตัวนี้เป็น XLR เนาะ ตัวนี้เป็นช่อง Input Mono แต่จริงๆ ตรงนี้ใช้ช่อง Input Mono ก็ได้เราเล่นกีตาร์2ตัวก็ได้แล้วแต่นะหรือใครจะมีไมโครโฟนที่เป็น ไมค์แบบ dynamic ก็ใช้ได้นะมีปัญหานะตัวนี้นะมันไม่จำเป็นจะต้องมาต่อเข้ากับ Instrument ที่เป็นช่อง 2 เท่านั้นนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูที่หน้าจอว่ายังไงหน้ามืดจังเลย <laughs> หน้ามืดโอเคมาเดี๋ยวที่หน้าจอครับ โอเคตอนนี้รูปแบบจะเป็นอย่างนี้นะฮะก็คือผมจะต่อนี้ที่พูดไปเนี่ยเสียงสัญญาณไมค์มันเข้าด้วยนะอันนี้คือไมค์คอนเดนเซอร์นะฮะเปิดไฟ Phantom Power ใช้งานอีก สายหนึ่งก็คือเป็นกีตาร์นะฮะที่เข้าไปเดี๋ยวเราไปดูหน้าจอที่สร้าง track กันนะฮะรูปแบบจะเป็นแบบนี้นะ2อัน โอเคไป โอเคมากันที่หน้าจอนะฮะรูปแบบก็ จะเป็นแบบนี้นะที่ต่อไปเมื่อกี้นะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เราสร้าง track นะฮะเราสามเดี๋ยวดูก่อนว่า Audio Interface มันขึ้นหรือยังอ่ะตอนนี้ผมไปทำก็ต้องใช้ ESI Neva Uno นะฮะโอเค เรียบร้อย จากนั้นอันนี้ format เอาสัก48ก็ได้ ไม่มีปัญหาตัวนี้รองรับจริงๆนะฮะเห็นไหมฮะเวลาเราพูดเสียงไมโครโฟนเนี่ยครับผมจะลองให้ดูที่หน้าจอนะเห็นปะมันแยกซ้ายขวาชัดเจนอันนี้ที่ผมพูดใส่ไมโครโฟนเนี่ยกีตาร์ยังไม่ได้ดีดนะมันก็จะมีสัญญาณเข้ามาที่ด้านซ้ายแน่นอนเลยแบบนี้คือแยก track ได้แน่นอนเดี๋ยวดูกีตาร์ดูนะ เห็นไหมฮะ ดีดกีตาร์มันก็จะมีสัญญาณเพิ่มขึ้นแค่นี้ก็เห็นได้ชัดแล้วว่ามันสามารถแยก track ออกจากกันได้นะถ้าเราจะอัดเป็นสเตอริโอเลยก็ได้นะฮะก็คือใน เขาเรียกว่า track เดียวกันแต่อันนี้เราจะแยก track ให้เห็นนะฮะ เดี๋ยวปิดพัดลมก่อน เสียงพัดลมadd track เข้าไปนะฮะ track แรก ที่เราจะสร้างคือเห็นไหม ESI Neva Uno ถ้าสร้าง track ได้ input มันจะขึ้นแบบเยอะแยะมากมายแบบนี้นะฮะแต่ที่เราใช้จริงๆก็คือ R L R นะฮะแล้วก็ตัว 12 LR Stereo นะที่เราเลือกพวกนั้นจะเป็นของ loopback นะฮะที่เราใช้งานแต่ตัวนี้สามารถที่จะเลือก LR ได้อ่ะผมเลือกตัวนี้เป็น L ถ้าเราไม่อยากให้มันที่จะ มีเสียงดังข้างเดียวเราก็ทำให้เป็น Configuration เนี่ยเป็น mono นะฮะก็คือมันจะเป็นสัญญาณขีดเดียวนั่นเองถ้าเป็นงั้นมันจะดังซ้ายหรือดังขวาประมาณนั้นนะเราก็สร้างเป็น track mono อันนี้คือไมค์นะไมค์ mic เป็นภาษาไทย ไมค์ก็ไมค์อ่ะไมค์ เดี๋ยวมาดูกันที่รูปคลื่นไมค์1 track จากนั้นเราก็สร้าง track ขึ้นมาอีกนะฮะ audio เลือกอันที่2นะเป็น R นะฮะเช่นกันตัวนี้ก็เป็น track ของกีตาร์เนาะ mono กีตาร์แบบนี้ นี่ อัดพร้อมกันได้เลยนะฮะดู test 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 อ้าว ทำไมสัญญาณหายไปอย่าบอกว่าผมไปโดนสายมันหลุด ให้ดูก่อนนะ มันยังติดอยู่หรือเปล่า test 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 ปกติมันจะมีสัญญาณขึ้นนะแต่นี้ไม่เป็นไร ก็เราสามารถใส่เอฟเฟกต์ได้ตั้งแต่แรกเลยนะสำหรับกีตาร์แบบนี้ผมจะใส่เอฟเฟกต์เข้าไปนะฮะ เดี๋ยวจะเล่นเอฟเฟกต์กีตาร์ก็เล่นไปเลย แล้วก็เปิดมอนิเตอร์ไป มันน่าจะหลุดจริง สายหลุดจริงเดี๋ยวนะขออีกที มาแล้ว โหเนี่ยพอดีสายมันระโยงระยางไปมั่วพอดึงมามันก็จะหลุดไปนะฮะ โอเคนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะมีสัญญาณตั้งแต่แรกแบบนี้เมื่อกี้ไปโดนสายโอเคต้องเปิดเอฟเฟกต์ได้แล้วก็ตัวนี้สามารถมอนิเตอร์เสียงของไมค์ให้เราได้ยินเสียงได้เช่นกันนะฮะเราก็เปิดไมค์แบบนี้นะฮะให้เราได้ยินเสียงเดี๋ยวผมจะอัดให้ดูว่าเสียงมันแยก track ออกไปยังไงนะฮะอันนี้คือใช้เสียงแตกของตัว กีตาร์เลยนะ เห็นไหม ดูนะ อัดเข้าไปเลยพร้อมกันนะฮะ test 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 อันนี้คือไมโครโฟนนะฮะมันก็จะมีแค่สัญญาณของไมโครโฟนที่ช่องแรกเท่านั้นนะฮะช่องกีตาร์ต้องไม่มีสัญญาณอะไรเลยเห็นไหมฮะ มันจะเป็นแบบนี้นะฮะประมาณนั้นเดี๋ยวผมดีดกีตาร์ให้ดู Test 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 ใส่จะเปิดลำโพงอยู่เลยลืมไป เห็นไหมจะแยก track กันแบบนี้ชัดเจนนะถึงเราต้องใส่ไมค์ ตรงนี้ใส่หูฟังเพราะเนื่องจากเราใช้ไมโครโฟนอยู่ด้วยนะฮะมันก็จะไม่งั้นเดี๋ยวมันก็เสียงจากลำโพงมันก็จะย้อนกลับมาหาเรานั่นเองแต่เนี้ยวิธีการแยก track ก็คือชัดเจนเห็นไหมฮะเสียงออก ต่างกันเลยนะมันไม่เหมือนกันอันนี้ไมโครโฟน
คู่สีเขียวมาดูกันว่าใครจะชนะพัดลมตัวนี้
นะฮะ ผมพูดใส่ไมโครโฟนมันก็ต้องมีแต่เฉพาะเสียงที่ไมโครโฟนนะฮะจะไม่มีเสียงที่กีตาร์เลยปิด volume ที่กีตาร์นะ
บูกระเด็นได้
เห็นไหมกีตาร์ก็จะหายเงียบไปเลยไม่มีเสียงไม่มีสัญญาณอะไรทั้งนั้นเข้ามานะฮะ แบบนี้เรียกว่าแยก track นั่นเอง เดี๋ยววางไมค์ก่อน
โอ้โห
โอ้ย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 
คนไปเบอร์ 10บ้าง
โต๊ะผมนี่ ของล้นแล้วเกินไม่มีที่จะวาง
ไว้ใกล้เหมือนกันนะไม่ได้การแล้วครับทุกคนโดดไปเบอร์ 30 เลยแล้วกัน
จากนั้น ตรงนี้เป็นกีตาร์นะกีตาร์
ครับไม่ไวเลยอะต่อไปเบอร์ 50 ล้มแน่นอนครับทุกคนเบอร์ 28 เหนียวอกจะทำยังไงวะเฮ้ยยังรอดอะเดี๋ยวลองจ่อดูครับทุกคนเฮ้ยยังรอด สรุปว่าเบอร์ 50 นี่แหละครับทุกคน แต่ผมอยากเห็น
แบบนี้ลองฟังเสียงดูนะมันจะไม่เข้ากันนะเช่น ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปในกีตาร์มันก็จะไม่อยู่ที่ไมค์นะฮะมันแยก track ชัดเจนแบบนี้นั่นเองนะวิธีการที่เราจะสามารถอัดพร้อมกันได้2 track แยกกันไม่มีปัญหานะฮะแบบนี้ก็โอเคหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะหยุด เดี๋ยวว่าฟัง track ตอนสุดท้ายที่ export ไฟล์ออกไปแล้วกันนะฮะจะเห็นได้ชัดว่ามันแยกออกจากกันชัดเจนเลยนะฮะประมาณนี้นะฮะวิธีการก็แค่ add track เข้าไปนั่นเองนะมันก็จะมี track ที่ต่างกันแล้วนะฮะเลือก track mono หรือเราจะทำ track stereo track เดียวก็ได้นะฮะมันจะขึ้น2ขีดอยู่ใน track เดียวกันนะฮะแต่ว่ามันแยกนะแยก ไมค์อยู่ด้านหนึ่ง ตัวกีตาร์อยู่อีกด้านหนึ่งแบบนั้นก็สามารถทำได้เพราะว่าเราเสียบคนละ input กันนั่นเองนะสำหรับ ESI Neva Uno ไม่มีปัญหาสำหรับการแยก track อ่ะโอเคทีนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ